อยู่กันในเกม Minecraft ก็ผม Dark Fox นะเหมือนก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Lycanites Mobs กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะไปทำการจับเจ้าล็อกนะก็เป็นนกนะฮะก็เอาไว้บินไงบินสำรวจนะฮะก็มาเดี๋ยวขอทำการเอาเนื้อนี่ก่อนแล้วกันนะ มันเหมือนเนื้อกุ้งเลยวะนะฮะ detail มัน โอเคเตรียมมาก่อน แล้วก็สี่อันนี่มันจะพอหรือเปล่านะผมว่า craft เพิ่มดีกว่านะไอ อันเนี้ย ไอ Inventories เนี่ย
くよ
ไปทำการ craft นะฮะสัก อีกสี่อันแล้วกันนะเป็นแปดนะเป็นแปดชิ้น ก็เดี๋ยวต้องหาเจ้าล็อกอ่ะ มันจะเกิดตอนกลางคืนนะมันจะเกิดกันเยอะมาก โอเคมาเดี๋ยวต้องทำการหาก่อนแล้วกันเอาจะไปออกประตูไม่ได้เนี่ย โอเคต้องเปิดสองอันแล้วก็ปิดประตูเดี๋ยว monster เข้าไปตีน้อง maid แล้วฮะ โอเคปักไฟไปก่อนแล้วกันแถวนี้ รอให้ไอ้ล็อกมันเกิดนะฮะ เออเกิดหรือยังเนี่ย <laughs> มันเกิดกันยากอะ่ะต้องแบบเดินหา มีแต่ไอ้ตอนนั้นเกิดไอ้พวกเนี่ยฮะพวกนิม แล้วก็นั่นมันไอ้ลานี่หว่า แล้วก็ตรงนี้อ่ะตรงนี้มีปะ เฮ้ยนี่มัน string เก็บมาก่อนเพิ่งได้ไปเป็น achievement นะฮะ เออเฮ้ยนั่นมัน murloc นี่หว่า murloc นี่คือมันต้องใช้ เอ่อ Dragon Teeth ในการจับนะฮะซึ่งมันต้องใช้ Emerald ในการ craft มันขึ้นมาซึ่งมันหายากมาก แล้วก็นี่ creeper ต้องฆ่าทิ้งก่อนเดี๋ยวมันระเบิดตรงนี้มันจะพังมันจะแบบไม่สวย พื้นที่ตรงนี้ เอ้ยตีเลย มาครับมาครับมาอุ้ยแหลกๆฮะเพราะว่าเพิ่งเปิดแบบปิดเปิดเครื่องใหม่เฮ้ยเอ้าตรงนี้อือหือเฮ้ยเสียงล็อกนี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ นั่นไงเจอแล้วเดี๋ยวก่อนต้องค่ายนี้ก่อนเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ อือหือวิ่งหนีไปทันนะนะก็ทำการ tame เลยดีกว่า เรียบร้อยฮะ
くよ
มาแม่ง warp ตามเข้ามาในนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะต้องเออให้อยู่นิ่งก่อน บินไปบินมาเอ้ยกดไม่โดนแต่แป๊บนึง โอเคนี่ฮะต้องสั่งให้มันนั่งก่อนอะ สั่งซิกนี่เลยเออแล้วก็เออผมมีอานม้าอยู่นะฮะแต่ว่าโอ้โหนี่มาเต็มเลย maid เนี่ยพวก maid fairy เนี่ย อานม้าอยู่ไหนเอ่ย ผมเก็บไว้ไหนปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอยู่นี่โอเคเอามาฮะ saddle เรามีแค่อันเดียวอ่ะต้องหาอีกอ่ะต้องหาตามกล่อง dungeon นะฮะ โอเคทำการใส่ไปเลยเรียบร้อย แล้วก็เออแต่แป๊บหนึ่ง ผมว่าจะ craft อันนี้เพิ่มฮะ แป๊บหนึ่งนะผมต้องอันนี้ก่อนต้องกดลบนี่ก่อน เออแล้วก็โอเคฮะ ผมต้อง craft ไอ soul อันนี้แหละ soul stone หรือเปล่า โอเคแบบนี้ป่ะ โอเคมันคืออันเนี้ยเอาว่าต้อง craft อันนี้ก่อนนะไอ soul gazer หรือเปล่า ผมอยากได้ soul stone เนี่ยเอามาต้อง craft เป็น soul gazer ก่อนจริงด้วยว่ะ แต่ว่า soul gazer นี่มันใช้ diamond แล้วก็ใช้ทองแล้วก็กระดูกที่ผมมีอยู่นะ แต่ว่าทองนี่คือผมจะมีเหลือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีอันเดียวอะทองอะ ผมจะได้ผมมีอยู่เยอะเออนี่ไงเจ็ดอันเป็นแปดอันแล้วก็กระดูกนะฮะ แล้วก็ diamond มีอยู่โอเคก็จะว่า craft ได้อยู่ปะเนี่ย โอเคทำการ craft ไอ้ soul gazer นี่ก่อน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ต่อไป craft เป็น soul stone เออ ผมขาดไอ้นี่อีกอะขาด ender pearl นี่ว่ะ โอเคมาฮะ เดี๋ยวทำการ craft กันเลยดีกว่า มา craft มาแล้วฮะ แล้วก็ใส่ให้กับล็อกตัวนี้ ก็ถ้าเกิดใส่ปุ๊บมันจะแบบว่าถ้าเกิดมันตายอะมันจะทำการเกิดใหม่ได้ฮะรอสามนาทีนะฮะอืมประมาณนี้เลย แล้วก็ต้องกดปุ่ม C ในการออกโอเคแล้วผมต้องปรับปุ่มก่อนแล้วกันนะ มาปรับปุ่มแล้ว กด C นี่ลงมาจากตัวนกนะฮะประมาณนี้เลย แล้วก็เออเราสามารถสั่งได้ฮะก็คือต้องกดปุ่ม G แล้วก็กดไปที่สัตว์เลี้ยงแล้วก็เมาส์ตรงนี้นะแล้วก็กดที่ล็อกอ่าสามารถสั่งแบบนี้ได้ สั่งเก็บได้ด้วยนี่แล้วก็สั่งให้ passive หรือว่า defense เพราะว่าเอา passive ดีกว่า โอเคประมาณนี้ฮะ ผมว่าเราไปทำการผจญภัยดีกว่าในคลิปนี้ ตอนนี้คือก็เริ่มจะเช้าแล้วในเกมเนี่ยเก็บ diamond ก่อนโอ้โห diamond นี่แบบต้องไปหาเพิ่มอ่ะนะฮะ แต่ค่อยหานอกรอบดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดหาในคลิปนี่มันจะน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าฮะ ผมว่าคลิปนี้คือไปไปผจญภัยกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างฮะในแถวเนี้ย ไป let's go เลย ปิดประตูด้วยฮะ เออแล้วก็ต้องทำการเสกไอ้นกนี่มา แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นไอ้นี่อยู่นะผมเห็นไอ้ตัวนั้นอยู่ ผมอยากจับมากอะไอ้ตัวที่มันเป็นคล้ายๆกับ raptor อะนะฮะมันอยู่ตรงตรงนี้นะตรงแถวนี้แหละผมเห็นแวบๆอยู่ เออต้องบินหาเลยเฮ้ยนี่มันไอ้ จังกูนี่หว่าจังกูนะฮะอ่านชื่อยากมากแล้วก็ไอ้ murloc นี่ยังก่อน เฮ้ยมีหลายตัวว่ะแถวนี้ murloc เนี่ย แต่มันเป็นตัวธรรมดาไงเออนี่ไงเจอแล้วฮะ มันคือไอ้ตัวนี้แหละผมอยากได้มากอะคลิปนี้คือจับสองตัวแม่งเลยอะ จับแบบควบคู่กันเลยฮะ มันใช้ไอ้นี่จับไงมันเลยง่าย แล้วก็มี mate แม่งตามมาด้วยแต่แป๊บนึงขอจับไอ้นี่ก่อน มันชื่อว่าเวโทแรปเตอร์มันคือเวโทแรปเตอร์มันเห็นมันคือ raptor นะฮะ มันวิ่งไวมาก มาผมจับได้ยังเนี่ยโอเคสวัสดีเฮ้ยเอ้ามันตีนี่หว่าแต่แป๊บนึง ยังจับไม่สมบูรณ์นะฮะต้องเออมันต้องขึ้นแบบนี้เอ้จับสมบูรณ์แล้ว แล้วก็สามารถใส่อานใส่พวกเกาะได้แล้วก็ใส่พวกกล่องได้นะฮะมันเก็บของได้ด้วย โอเคเอาไว้ก่อนนะ <laughs> อานผมแบบมีไม่พอไงเอานกไปเล่นนะในคลิปนี้ let's go ไปกันเลย โอเคปล่อยให้เฝ้าบ้านอยู่ตรงนี้ละกันนะไอ้เจ้าเวโทแรปเตอร์นะฮะ แล้วก็จังกูนี่ผมอยากได้ข้อมูลมันอะต้องเอาไอ้ soul gazer นี่ไปที่ตัวมันฮะ หรือว่าตีมันก็ได้เฮ้ยตีไม่โดนแป๊บหนึ่ง ผมว่าเอา soul gazer ไปที่ตัวมันดีกว่าไปคลิกที่ตัวมันฮะ โอเคได้แล้ว แล้วก็เออผมไปก่อนนะเพราะว่ามันสู้ยังไม่ไหวตอนนี้คือ <laughs> ผมแบบไม่ได้ craft อาวุธไงผมขี้เกียจ craft อะ แล้วก็ขอฮิวก่อนนะเจ้านิม แล้วก็โหตรงนี้ล็อกเต็มเลยว่ะนกเต็มเลยฮะแถวนี้ ผมไม่เกิดในสวรรค์หน้าคือจะเกิดเยอะนะ โอเคนั่นก็ไปทางนี้แล้วกันนะมันจะมาตีผมปะเนี่ยผมว่าต้องตีว่ะมันดุร้ายมากครับแล้วก็ไอ้นั่นมันไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ตัวที่มันทำให้เราลอยได้นะฮะเออ ซึ่งโคตรอันตรายนะฮะโดน falling damage ตาย โอเคเราจะอ้อมโอ้โหนกเต็มเลยแถวนี้เยอะมาก มีตัวแบบพิเศษว่าตัวสีทองกับตัวสีแดงอ่ะผมอยากได้มากอ่ะถ้าเกิดผมเจอผมจะจับนะตัวสีทองกับแดงนะฮะอยากได้ เพราะว่ามันคือตัวแรงไงแล้วก็มีหมูตัวนี้ด้วย เออโอเคเราจะบินหาพวก monster ดูแล้วกันมีวัวตรงนี้แล้วก็มีแกะตรงนี้ แต่ว่าทำไมไม่เจอไก่นะฮะไก่นี่แบบหายากมากๆเลยนะ ใน <laughs> mod นี้นะฮะ มีมากะด้วยโอเคไปกันต่อเลยฮะ มีไก่ไหมเนี่ย อยากแบบเลี้ยงไก่แบบทำฟาร์มอ่ะ เออโอเคฮะ โอเคสวรรค์หน้าแบบใหญ่โตมโหฬารมากแล้วก็มีไอ้ แครกตรงนี้นะ ไอ้เจ้าปากฉีก โอเคไปกันต่อเลย มี monster น้ำปะเนี่ย monster ในแบบในน้ำอ่ะ มันมีเยอะนะมีพวกแบบพวกปลาไหลนะในน้ำนะฮะ แต่ก็ยังกอดละกัน นี่มันเขตเออ biome แบบทุ่งหญ้าแล้ว แล้วก็มากะอีกแล้วแล้วก็แกะตรงนี้นะฮะ โอเคไปกันต่อเลยทำไมลูกมากะในหัวโต <laughs> หัวโคตรใหญ่นะฮะมันโคตรฮาเลยว่ะ มันเป็นแบบเออโมเดล skin ในเวอร์ชันเก่านะไอเวอร์ชันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่อ่ะมันเท่มากนะมากะ แบบมีเข่ายาวเลยมันโคตรเท่ แต่มัน bug เยอะไงไอเวอร์ชันใหม่อ่ะมันเอาไว้เล่นกับ อาร์ แอล นะฮะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย มันร้องเสียงแกะ อ๋อมันคือแกะใน Lycanites Mobs เหรอเนี่ยไอตัวนี้ แล้วก็มันสามารถเออเอาเนื้อได้ฮะแล้วก็มีขนด้วยผมจำไม่ผิดอ่ะนะ ลองไล่ตี <laughs> ไล่ตีไปเลย เฮ้ยเรียบร้อยฮะโอเคเก็บมาเก็บเนื้อมาไอ้ฟาร์มเนื้อดีกว่าฟาร์มเนื้อแกะดีกว่า ผมแบบอยากได้เนื้อมากๆเลยเอาไว้กินเองนะฮะ ไม่เกิดใน biome ภูเขาเนี่ยไอ้พวกนี้ เออแต่ว่าใน biome ภูเขานี่มันจะมีไอ้ตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Beholder นะมันคือลูกตาลอยได้อะผมอยากได้นะมันแบบมัน มันโคตรดีนะมันสามารถโจมตีได้มีแบบแบบเป็นพวก skill อะ skill โจมตีนะฮะ มันจะปล่อยลูกบอลใส่ศัตรูแบบโคตรเท่อยากได้มากๆเลยแต่มันต้องใช้เอ่ออาหารในการ tame เป็นอาหารอีก อีกอย่างหนึ่งนะฮะในการ tame แต่ผมค่อยไปหาข้อมูลแล้วกันถ้าเกิดเจอมันอะผมยังไม่ฆ่าทิ้งนะถ้าเกิดเจอนะ แต่ก็ไม่รู้จะเจอเปล่ามันเกิดยากอยู่เหมือนกันเจ้า Beholder นะฮะ มันเกิดโคตรยากเลย โอเคเดี๋ยวทำการตีแกะพวกนี้ก่อนเอาเนื้อมากินนะฮะอืมไล่ <laughs> ตีไม่ค่อยโดนเลยมือมันสั้นเกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ด้วยอะ มันสามารถทำฟาร์มได้นะไอ้พวกนี้แต่ก็ผมยังก่อนนะในคลิปนี้คือยัง <laughs> ผมขี้เกียจ <laughs> นะฮะคลิปนี้คือขอแบบชิวๆหน่อยแล้วกันนะ โอเคตีตายเรียบร้อยเก็บมาเก็บพวกเนื้อมาเอาไว้ไปย่างกินนะฮะ โอ้สวรรค์หน้าอีกแล้วเหรอเนี่ยตรงนี้ ทำไมสวรรค์หน้าเยอะอย่างเลย เออโอเคแล้วทางนี้ทางนี้มีอะไรฮะ มีอะไรไม่เอ่ยแถวนี้ เออมีแต่พวกหมูตรงนี้ แล้วก็ไอ้พวกแกะนะฮะ แกะเขายาว มีตัวแปลกๆเกิดอีกไหม มีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ยเจ้า beholder ไม่มีฮะแล้วก็เฮ้ยนี่มันเขต swamp นี่หว่ามันจะ swamp ใช่เหรอฮะ โหบรรยากาศนี่เปลี่ยนไปเลยเขียวอึ๋งเลยฮะแถวนี้ เออแล้วก็มันจะมี monster ในเขตที่เกิดอยู่นะไอ้พวก monster ใน swamp อ่ะแต่ก็ทำไมมันไม่เจอ สงสัยมันได้เกิดตอนกลางคืนแล้วเปล่าฮะ มีไหมมีไหมมีเกิดไหม ก็ไม่มีเกิดนะฮะมีแต่เสียงพวกกบเนี่ยกบกับอึ่งอ่างร้องนะ <laughs> มันเป็น mod ของ Dynamic ไงแบบโคตรชอบอะเสียงอึ่งอ่างเนี่ย สมจริงมากฮะโคตรสมจริงเลย แล้วก็เขต biome หุบเขาตรงนี้ละ โอเค swamp ก็ไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้งฮะ ไอ้เครกอีกแล้วไอ้ปากฉีก แล้วก็หลุด biome นี่ละโอเคนะก็ขึ้นไปด้านบนแล้วกันนะ ตรงนี้มีตัวอะไรอีกไหมเนี่ย ผมว่าต้องมาตอนกลางคืนเนี่ยมันถึงจะเจอนะฮะ มีแต่ไอ้พวกนี้อยู่เต็มเลย พวกเอ่อแกะพวกนี้นะฮะเออ โอเควันนี้พวกนั้นเราขอเนื้อหน่อยนะลงเลยแล้วกันนะ ลองโดดตีนี่มันจะติดคีป่ะติดคีทีเดียวตายป่ะเอ้ยทีเดียวตายดีกว่าโอเคฮะต้องโดดตีติดคีนี่ประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็ตอนนี้คือใกล้มืดหรือยังเนี่ยในเกมเนี่ย น่าจะจะยังนะฮะตอนนี้ยังไม่มืด โอเคไปกันต่อเลยแล้วกัน ด้านล่างนี้มีอะไรไหม เฮ้ยมีเป็นลาวานี้วะ โอ้แกะเต็มเลย ตรงนี้ฮะเดี๋ยวต้องทำการมาปั๊ม มาปั๊มเนื้อก่อน มาสิพวกนายตีให้หมดเอ้ยโอ้โหผมตีโดนมาก่อนไงวิ่งหนีนะฮะ ไล่ทุบไล่ทุบหน้าเรียบร้อยตายฮะเก็บมาเลยแล้วกัน แล้วก็โดดตีสิบ damage นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ เฮ้ยอ้าวไม่ถึง มือสั้นเกิน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนู้นด้วยเอาให้หมดฮะแถวเนี้ย โอเคบัดดีพวกนายเราตีหมดเลยเราไม่สนใจว่าจะมีแบบเป็นลูกแกะหรือเปล่านะฮะเราโคตรแบบ <laughs> โคตรโหดเหี้ยมเลย โอเคไปกันต่อขึ้นด้านบนฮะ ตรงนี้มีอีกสองตัวเป็นแบบเป็นลูกแกะ ตีแม่มันเลยแล้วกันแล้วก็เก็บเนื้อมาฮะเราต้องการเนื้อแบบสุดๆจุดไม่อยู่เลย โอเคผมว่าพอดีกว่านะปล่อยให้ลูกแกะมันโตนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะมีถ้ำปะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มีเป็นถ้ำแล้วก็เอ้ยตรงนี้มันเกิดด้วยว่ะนี่ ไอ้ jumbo block เนี่ย อ๋อมันเกิดใน biome สูงๆนี่หว่า โอ้ยมันตีแรง <laughs> มันตีแรงมากครับผมไปก่อน เราไปแล้วนาย <laughs> นายตีแรงมากเลยเนี่ย โอเคเราบินหาต่อฮะ อืมมันก็มีแค่ตัวไอ้กวางไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> แล้วก็สวรรค์หน้าตรงนี้ฮะ โอเคไม่มีอะไรเลยผมว่ากลับบ้านดีกว่า กลับมาทางนี้ฮะโอเคไป เฮ้ยนี่มันไอ้พวกคอยาวนี่หว่าไอ้ตัวสีเขียวเนี่ย เอาให้อ๋อมันติดเฮ้ยมันมันติดไอ้ตรงนี้ดีกว่าเอ้ยผมว่าเอาเนื้อมาดีกว่าฮะโอ้มีอัลฟามากะด้วยตีเลยตีตบไป มันชื่ออะไรเนี่ยอะไรซอรัสก็ไม่รู้ฮะโอ้โหผมโดนมากะตีวะเนี่ย วิมากะมันโคตรดุร้าย <laughs> โคตรดุร้ายอ่ะเอ้ยเราขอเนื้อหน่อยดิเราขอเนื้อไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวเพิ่งนะตีตีฮะตีโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมาโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนมันกัดสองใจอ่ะนกเกือบตายอ่ะ หืมแรงมากโอเคผมได้ไอ้นี่มาฮะได้เป็นต้นหอมมาแล้วโอเคกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคก็ตัดคลิปก็มาแถวบ้านฮะก็เป็นเขตไอ้ตรงนี้ฮะไอ้เขตภูเขาตรงนี้แถวบ้าน ในตอนกลางคืนนะฮะมา เดี๋ยวสำรวจดูซิมันจะมีตัวอะไรไหมเอ่ยแถวนี้ฮะเฮ้ยผมเจอแล้วว่ะ เจอไปได้ตัวในน้ำอ่ะนะฮะมันเหมือนไอ้แมงกะพรุนน่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอทำการสั่งให้นกมันแบบ เอ่อนั่งลงก่อนละกันเดี๋ยวมันจะตามไปนู่นไปนี่ฮะมันชอบบินแบบบินว่อนไงไอ้นกพวกนี้ มันขึ้นตัวมันยากมากโอเคฮะแต่ขอดูหน่อยสิ มันคือไอ้ตัวนี้ฮะสไตรเดอร์หรือเปล่า เป็นตัวที่โคตรใหญ่เลยฮะเป็นตัวคล้ายแมงกะพรุนบินได้อะ เรายังก่อนแล้วกันนะคลิปนี้คือยังก่อนฮะ เราขอสำรวจ biome ภูเขาก่อนในตอนกลางคืน โอเคบินขึ้นไปเลยแล้วกัน มามีแต่พวกแกะพวกนี้ฮะ ผมจะเอาไว้เลี้ยงแล้วกันไอ้พวกแกะพวกนี้ ไว้แบบทำฟาร์มเฮ้ย skeleton อย่าเพิ่งยิงมาดิ แล้วก็ตรงนี้อ่ะด้านล่างนี้โอ้โหเป็นแบบหุบเขาเลยฮะโคตรสวยอ่ะตรงนี้ โอ้ยไอ้นี่อีกแล้วไอ้ jumpy block เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนายเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเลยฮะ เราต้องเจอแบบพวกเดียวกันหรือเปล่ามาเดี๋ยว summon เลยฮะ summon พวกเราเออไปเลยพวกนายตีมันเลยเนี่ย เป็น mob battle นะตอนนี้ ระหว่าง jumpy block เหมือนกันอ่าตีไปเลยตบมันนั่นแหละสวยเพื่อนอืม ไอของเราคือแบบโหดเหี้ยมอยู่แล้ว โอเคเก็บเวลมาเก็บของมาตรงนี้เก็บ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 ต้องการเวล โอเคไปกันต่อเลยฮะเฮ้ยโอ้ยโอ้ค้างคาวด้วยว่ะเฮ้ยค้างคาวเกิดเหรอตรงนี้ มันสามารถจับได้ไอ้ค้างคาวเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้อาหารไอ้ beet ปะไอ้ beet ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ beet trees น่ะนะฮะ เออแต่ผมยังไม่มีไงมันต้องหาพวก พวกเนื้อมา craft อีกอะ นี่ผมขอแบบเอานี่ก่อนนะเอานี่ก่อนเรียนเรียนรู้มันก่อนเออเอาเป็นไอ้เนี่ยไอ้ knowledge มันอะ แล้วก็ไปครับบินไปก่อน มันปล่อยไอ้คลื่นนะพลังมันโคตรแรงเลย โอเคมันอยู่ไหนปะเนี่ย แล้วก็เมื่อกี้มันเห็นอะไรเฮ้ยนี่มันนกนกสีทองนี่หว่าเฮ้ยผมอยากได้อ่ะ นี่ผมโคตรอยากได้เลยไอ้นกทองเนี่ยมันหายากอะ แต่ก่อนแต่ก่อนแป๊บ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 ผมต้องจับมันให้ได้เลยไอ้นกทองเนี่ยเฮ้ยมันโคตรอยากได้อ่ะมันของแรอะของแรเกิดแล้ว แต่แป๊บหนึ่งแต่แป๊บหนึ่งตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เดี๋ยวลงก่อนฮะ มันอยู่ไหนเอ่ยนกทอง ผมมัน skeleton แล้วก็ไอ้จังกูนั่นอยู่ด้านบนอะ อยู่นี่ป่ะโอ้โหนกเต็มแล้วฮะแถวนี้ โอ้ผมตัวไอ้ตัวนี้มันหืมมันปล่อยพลังใส่อะ เดี๋ยวให้ปั๊บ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 ผมต้องถอยแล้วโอ้โหมันมันไม่ไหวโอ้โหมีทั้ง mage ตรงนี้ด้วยเต็มเลยตรงนี้อะไรวะเนี่ย monster เต็มเลยฮะ monster ดุร้ายอ่ะ ต้องถอยก่อน เฮ้ยแล้วไอ้นกนั้นผมไปไหนวะน่ะแต่แป๊บหนึ่งผมต้องทำการ summon พวกมาต่อสู้โอเคไปเลยพวกนายตีมาดิเนี่ย เออตบทีเดียวตาย <laughs> โคตรแรง เออตรงนั้นนะฮะไอ้ตัวนี้ มันชื่อดาจินเหรอดาจินโอเคนี่ดาจิน ตีมาเลยตีไอ้ดาจินเลยมันเป็นเนี่ยมันทำให้ผมลอยได้เนี่ยฮะประมาณนี้เลยไอ้กวางกวางกวางลอยได้กวางลอยได้อือหือ ถอยก่อน <laughs> ดูกวางมาลอย โอเคตายแล้วฮะเรียบร้อย เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บของมา เออโหกวางแม่ง damage แรงจริงฮะ แรงจริงแรงจังเฮ้ยไอ้นี่มันอยู่นี่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนายแต่ต้องสั่ง passive ปะเนี่ยผมลืมสั่ง passive แล้วนั่นไงลืมสั่ง passive โอเคกดตรงนี้อ่า passive แล้วเรียบร้อยฮะ แล้วก็ต้องหานกเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนกสีทองอยากได้โหแต่แม่งนกเอ็ดนี่เต็มเลย โหกี่ตัวเนี่ยนกอ่ะ โอเคมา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  มาแล้วน้องแล้วมามาเอ้ยไอ้นั่นมาแกไอ้ดาจินอีกแล้วโคตรเกลียดเลย ไอ้ตายเถอะพวกนายเฮ้ยมันได้เนี่ยเฮ้ยมันยังไม่ได้นี่หว่าผมไปกดตัวอื่นปะเนี่ย โหแม่งโดนลอย เอาเฮ้ยมันไปคีบไอ้ดาจินเหรอ เออขอถอยก่อนแล้วกันนี่มีไอ้ตัวนี้ได้มีให้พวกวิปด้วย เออสีทองไงไอ้ตัวทองไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอามันมันคีบไอ้นั่นมานี่หว่า นั่นแล้วนายจะคีบไปทำไมเนี่ยเพื่อนมันก็มันปวดเราดิ เฮ้ยนกที่ว่าหืม tame ยากมาก กดไม่โดนอ่ะ เฮ้ยมันนี่สิเร็ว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 หืมได้ยังเนี่ยเฮ้ยโอเคฮะได้แล้วได้แล้วแต่ว่าผมโดนไอ้นี่อีกแล้ว ปะโถเว้ยปะโถเว้ยมันยุ่งยากมากเลยเนี่ยโคตรยุ่งยาก โคตรน่าปวดหัวตรงนี้ มันไม่อยู่นิ่งอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันบินไปบินมาเนี่ยผมกดมันไม่โดนครับผมจะกดให้มันแบบอยู่นิ่งไงจะสั่งมัน อ่าน่าเบื่ออย่างเลยพวกนี้ <laughs> งุดหงิด งุดหงิดเหลือเกินเอ้ยอยู่นิ่งสิ โอเคเรียบร้อยฮะจะต้องรีบใส่นี่ก่อนแล้วก็สั่งให้มันนั่งเอาให้แล้วไปกดอะไรเนี่ยไปกดโดนนี่อีก ปะโถเว้ยเอา กดตรงนี้เออกว่าจะโดนนะหืม แล้วก็รีบขึ้นก่อนเดี๋ยว monster มันมาอีกนะมันจะเกิดมาอีก โอเคโดดขึ้นขึ้นเออกว่าจะขึ้นได้ โอเคเราไปแล้ว โอ้โหกว่าจะ tame ได้แม่งนะยุ่งยากมากอะแม่งนกเป็นล้านตัวแล้วไง <laughs> มันโคตรเยอะไอ้ไอ้พวกล็อกอะล็อกมันเยอะมากแถว biome savanna เนี่ยเกิดกันแบบโคตรเยอะนะฮะ โอเคแต่ต้องเอาไอ้ตัวนั้นกลับมาฮะไอ้เวโทแรปเตอร์เรา แต่ขอเอานี่ก่อนกลับคืนมาก่อนไอ้ saddle โอเคเอาของเต็มนี่ว่า เออเอาอันนี้ทิ้งแล้วกันนะทิ้งไปเลยนะฮะแล้วไม่เอา แล้วก็เอา saddle มา ไปเดี๋ยวไปเอาเจ้านั้นกลับคืนมาก่อน ลืมสั่ง passive นะแม่งวิ่งไปนู่นวิ่งโคตรไวอ่ะ โอเคมามากลับมากลับมาเลย เจ้า raptor เรา โอเคไปฮะ วิ่งแบบโคตรไววิ่งไวมากโอ้โหแล้วก็เลือดนี่เหลือน้อยแล้วเกือบตายอ่ะ ไปด้วยกันต้องหานิมนะต้องหานิมฮิว แต่ว่าผมว่ายังก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคอยเอาไว้ <laughs> ปิดคลิปแล้วกันคลิปนี้มันโคตรเหนื่อยแล้วฮะโอเคก็ทั้งนั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย